4WOW Record ภูมิใจเสนอ หลังจากเวอร์ชัน1ไม่รู้ผลตอบรับเป็นยังไง ก็รีบลงเวอร์ชัน2เพราะกลัวถูกบอกว่าจะทำอีกเลย จัดไปกับบทเพลงป่วนจิตอีกเช่นเคย เชิญรับฟัง
ฟ้าผัดฝัก เย็นฟ้าฟักผักชามเขียวความเช้าชามขาวผู้ความคำหานถือปืนแบกปูนไปโบตึก กินมันปิดเนื้อกินเพื่อปิดฟันกินทั้งมันกินทั้งเพื่อติดทั้งเนื้อติดทั้งฟัน หมูมึกกุ้งหุงอุ่นปุ่นป้อนหนึ่งยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หีดยานัดหมอชิดแก้หีดแก้ฝี คุณยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยระนองระยองยะลา ยักษ์ใหญ่ไหลยักษ์เล็กลักเล็กยักษ์เล็กใหญ่ใหญ่ อาฮีลีไปหา อาลีฮี วันดีคืนดีหอยยายมีตัดมียายมอยเอาหูหมูมาใส่หูมีเอาหูมีมาใส่หูหมู ตาตีตกต้นตางต่อตำตูตาตีตายตายต้นตาสำลีขายหอมสำรวยขายสีสำสีเล่นมวยสำรวยเล่นปี อาฮีลีพาอาลีฮีไปดูผี ยกฮิปนี้ยกนี้ฮี น้ำมันหอยตามีน้ำมันมีตาหอยหมอมีติดหอยหมอนายติดมีจิมอสองสามทีติดทั้งมี ติดทั้งหอยปิดประตูโบสถเปิดประตูโบสถงูกินงูจนงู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 โย อาฮีลีพาอาลีฮีไปดูผี ยกฮิปนี้ยกนี้ฮี น้ำมันหอยตามีน้ำมันมีตาหอยหมอมีติดหอยหมอนายติดมีจิมอสองสามทีติดทั้งมี ติดทั้งหอยปิดประตูโบสถเปิดประตูโบสถงูกินงูจนงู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 โย โย โย คุณยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยระนองระยองยะลา ยักษ์ใหญ่ไหลยักษ์เล็กลักเล็กยักษ์เล็กใหญ่ใหญ่